เราไปกราบพระในวัดวันละร้อยหน
ครับ
ชีวิตยังไม่เกิดมงคลเท่ากับกราบพ่อแม่แค่หนเดียวนะ เรากราบพระเนี่ยเราได้บุญ
อืม ครับ
แต่กราบพ่อกราบแม่เนี่ยเราได้คุณนะ
อ๋อ
ได้ทั้งพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ
ครับ
แต่ลูกบางคนน่ะเขาไม่ค่อยไหว้พ่อไหว้แม่ไงวันวาเลนไทน์
ครับ
อาโยมหม่ำมีลูกอยู่วันพ่อวันแม่ลูกซื้อมะลิมาลาบุปผามาลัยไหว้ทุกปีไหม
อืม เป็นบางปี
เป็นบางปี
ครับ
ก็ถือว่ายังดีแต่บางบ้านไม่ไม่เคยซื้อไหว้พ่อไหว้แม่
ครับ อืม
มะลิมาลาบุปผามาลัยพวกนี้ยี่สิบสามสิบบาทลูกซื้อไหว้พ่อแม่ไม่ได้นะ
ครับ
สิบสี่กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ ดอกกุหลาบดอกนึงเกือบสองร้อยซื้อให้แฟนเขาได้ แล้วไม่ซื้อให้ดอกเดียวได้ซื้อต้องหลายดอก
อืม
จนแฟนเขาอีคนที่รับกลายเป็นอีดอกไปเลยนะ
ครับ
สิบสี่กุมภาซื้อดอกกุหลาบให้แฟน
ครับ
พ่อกับแม่อยู่ที่บ้านนั่งมองดอกลั่นทม
อืม
สิบสี่กุมภาพาแฟนไปกินพิซซ่า พ่อกับแม่อยู่ยโสนั่งยัดหาปลาร้าหลนจนตาเหลือกรู้ป่ะ
ใช่
จริงไหม
เออ ครับเออ
อ่าจริงไหมและเราก็เทศสอนบรรยายแบบนี้แหละ
ครับ อืม
เพราะเราอยากให้เด็กรู้จักหลักธรรมรู้จักเคารพพ่อแม่บ้าง
ครับ
เวลาพูดกับพ่อกับแม่บางทีเรียกพ่อเรียกแม่มันเหมือนพูดจาคนโบราณเขาเรียกว่ามะนาวไม่มีน้ำ
ครับ
แม่กินข้าวพ่อกินข้าว
ไม่มีคะ ไม่มีขา
ใช่แต่เวลาพูดกับแฟนตัวเองเป็นไงมดแทบขึ้นโทรศัพท์
ใช่
ตัวเองอยู่ไหนล่ะอยากกินพิซซ่าไหมอยากกินไก่
เออ
เค เอฟ ซี ไหมจริงว่า
เออ
คือแฟนตัวเองอ่ะอยากกินอะไรซื้อให้หมด
เออ
ถามว่าอยู่กับพ่อกับแม่มาขอถามสักอย่างโปรดฟังซ้ำโยมหม่ำเคยอาบน้ำป้อนข้าวให้พ่อแม่บ้างไหม เคยอาบน้ำป้อนข้าวให้พ่อแม่เราบ้างหรือไม่แต่ลูกบางคนนั่งอายเพราะบางรายก็ยังไม่เคยไง
อืม อืม
นี่แหละเราก็หลักธรรมตรงเนี้ยไป